สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะมามื้อนี้น้องอ้อยมาอยู่หลังบ้าน นะเห็นกล้วยสุกค่ะเขี่ยบักง่ายหนึ่ง ลืมเบิ่งคุณน่ะสุก คุณพ่อสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เสียวกล้วยเสียวกล้วย
เดี๋ยวกล้วย
ก่อนจ้าเดี๋ยวให้เบิ่งกล้วย
ดึงข้างนี่พอสิตัดนี่ มาผีเลย
ยังเกาะคนน่ะมันขึ้นไปอยู่ทางอันหลังคาบ้านเพิ่นค่ะมันต้องเกี่ยวขึ้นมาทางพี่ เบิ่งเด้อมันคุณพ่อสิมีวิธีจังได
เอาตั้งไว้นี่เดี๋ยวขึ้นไปเทิงมันโตขึ้นไปเทิง
เอาเกี่ยว อันนี้ออกก่อนนี่ใบนี่ออกก่อนท้ายลูก
ที่ขึ้นไปตัดนะ
ตัดจำมันตัว เจ๊อ้อยขึ้นไปเทิงเนี่ย ยังกินแล้วฟันมันเหียงพ่อ
ฟันมัน ใหญ่มากมันก็ยากนี่สิละ
เอาแกงเอาแกง แกงหยวกกล้วยมาแรง เออ ข้าวแกงต้นอ่อนนี่มาคือไปฟันลงอีก เอาไปแกง
ตัวนี้ขึ้นไปอยู่ได้บ่นี่บ่สิฟันนี่
นั่นเลยละลักข้ามมันนั่น
เอาเสือกไปผูกบ่ดีตี
เสือกผูกดีกว่า
เสือกผูกไปสิผูกเครือมันเดียวพอ
เอา เสือกผูก ไปสิดึงทางพี่เดี๋ยวเอ้ยไปเอาเสือกมาให้ ไปวีใหญ่ใหญ่
ย่อไป
มันค่ะพี่น้องค่ะ ใหญ่คัก เฮ้ยกินกับข้าวบ่ได้เบิ่งบ่ได้ให้เบิ่งวิธีการทำนะพี่น้องค่ะมื้อนี้กินข้าวกับอันนี้เด้อ
กินแบบง่ายๆ
ปลายังแม่
หา
ตาขาวมุ่น
นี่ยังนี่ยอราดนาบ่
บ่ ผักชายาผัดไข่
โอ้ผัดชายาผัดไข่ปนกะปนปลาค่ะพี่น้อง
เอานี่กินได้หลายเนี่ยนี่
ปนปลาทู
เออ
แก้ความดัน
ปนปลาทู
ปนปลาทูมัน
ลวก
อันนี้ลวก
ลวกผักอีลุ่ม
ผักใส่ผักหยอดอีลุ่ม
ผักรอบบ้าน
ผักรอบบ้านคือเก่า
อันนี้บ่ฮู้ว่ากินได้บ่แต่เอามาลองกิน
ได้ ได้ได้
ยอดสตอ
ยอดสตอ
เออ
ยอดต้นสตอ
ไม่ใช่เรียนไม่ใช่เรียนยังว่าแซ่บกว่าหมาก
เอาหมากมันกินได้ยอดมันเป็นหยังสิกินบ่ได้
นี่ อันนี้ก็เก็บมาตั้งต้นพุ่นอาจารย์ต้นอยู่หัวเฮียน
นอคาอยู่พระถาดเก่าไม่พร้อมแล้วยังถาม
มาเอาแม่กินดูแซ่บบ่
แซ่บแซ่บของพื้นบ้านเขาเนาะ
มาโอ้พี่สาว
เห็นบ่อีหยังนี่
พี่สาวน่าสดอุ้ยแก้วแก้วหยัง
แจ่วหยังเบิ่งเอา
อ่า
แจ่วพริกสด
พอดีไม่กินเขา
เจียวพริกสดปลาแดก
อืมกินกับนอ
นะสวัสดีค่ะ
กินเมื่อถูกเขาไปซื้อข้าว
คา
สวัสดีค่ะคุณน้า
เดียว
อิหยัง
ชื่อหยัง
อิหยัง
ตำมะฮุง
โยมมานั่งกับร้านพี่เอาร้านออกจากถอยหลังจากหน่อย
ตื่นเช้าจ้ะ นั่งอยู่
ไม่อยากเนาะ
มากินข้าว
นี่เขาไหม
กินค่ะกิน
อัน
แซ่บแซ่บค่ะพี่น้อง
มันร่องสีไปตองแตก
นี่นี่นี่
อ่อนดีบ่
บ่อ่อนยังแซ่บ บ่อ่อนเอแหละอ่อนยังบ่แซ่บ
อัน
โอ้ยยังบ่เอแหละ
คันมันอ่อนดีสิเอาพันธุ์หั่นล่ะ
จำแก้วด้วยพ่อ
คือกันล่ะก็ข่อยของข้าวหอม
จำแก้วทำส้มเบิ่งด้วย แม่ขอข้าวกินแน่
ได้ยินแต่แม่น้อมล่ะว่ามันแซ่บอยู่ว่า
จำแก้ว
ยายสั่งนี่เหรอ
กับปิ้งปลา
นั่งนี่
ตั้นสิเอาไปทำพันธุ์สี่กระสอบเด้อ
เออ
พ่อบ่คือกัน
จ้าปิ้ง
เอาลงมาตากมัน
ปิ้งให้เทคได้ค่ะใส่ตู้อบอ่ะ
เออ
<laughs> ปิ้งแบบให้เทค
เดี๋ยวให้น้องไปซื้อตำ
โอ้ย
จำแจว
มะฮุง
โอ้ย
ซื้อตำมะฮุงก่อน
สวนสารสวนสารเอา
แซ่บแซ่บ
แซ่บลวกผัก
บอกไอ้กบเอารถออกนั่นเด้อแล้วสิแบกไปใส่เอาบ่
กับนาคา
พูดนะสังกล้วย
หาอ้อยถอยก็ได้ดอก
บ่ได้ว่าอ้อยได้ล่ะ
กล้วย
แล้วบอกอีน้องว่าไปซื้อตำมะฮุง
ซื้อมาหยัง
แนวกินเต็มอยู่นะมีแต่แนวแซ่บๆนะแก้วจำเบะจำเบะ
เราอยากกับมาหุ้งน้ำมา
ลวกผัก นี่ปนกินกับยอด ผักเกษตร แก้วแซ่บหลาย
อยากให้รุ่ม
ยอดผักอีลุ่มเนี่ยค่ะต้นมัน
แก้ความดันแก้มะเร็ง
ต้นผักอีลุ่มต้นผักเกษตรก็อยู่บุญจ้ะ หากินน้ำเหนียว
มึงลูกกูกินกล้วยถูข้ามบักไง ก็ดีแท้วะ
แซ่บค่ะแซ่บจำปนจำปน
เอาลูกอ่ะ
มันกินกล้วย
กินบ่กินข้าวบ่
มันกินกล้วย
ปลากับปลาธรรมชาติมันปลาเลี้ยง
ปลาซื้อ
ปลาซื้อ
<laughs> ปลาธรรมชาติปลาซื้อที่พ่อ
ปลาซื้อยื่นปลาธรรมชาติ มันปลาเลี้ยง
เหียแตกบันไดเศร้ายวน
อยากได้พัดลมอยู่ตอนนี้
ตัดกล้วย ค่ะพี่น้อง
ม่วนใจเท่านั้น
เหียย่อยบ้านในเศร้าอยู่เป็นอันยังเกาะ ปั๊มกล้วยบ้างค่ะ <laughs> ปนค่ะปน
เคยลวก
ลูกกูกินกล้วยกูดีใจ
นี่ค่ะ ผักยอดชายาใส่ไข่ ผักชูรส อ่ะ กินข้าวกันด้วยจ้าเด้อ
โอ้ เริ่มกินป่น
นะ
แซ่บ ป่นแซ่บ
จังใดกะขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อ เบิ่งคลิปนี้คลิปสั้นๆ วิธีการปั๊มกล้วยของอีพ่อ ตัดทีละหวีทีละหวีออกจากต้น หนักหลาย กล้วยมันหวีใหญ่เนาะจ้าเนาะ อ่ะ
หามสองมื้อคืน
บ่ไหวเว้ย ตัดออกทีละหวีแล้ว อ่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อ คลิปนี้ลาไปก่อนเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆจ้า อ่ะแม่ไปแล้วแม่ ไปแล้วเด้อ
บายบาย
เอาดิน เอาดิน ลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อ บ๊ายบายจ้า มือค่ะคำเขา